นี่ครับคุณผู้ชมอย่างที่เราบอกกันไปนะครับว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นปาก หรือว่าฟันผุเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆคน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้นะครับที่เรามีการพูดคุยกันเยอะมากขึ้น โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการพูด
อืม
การทานอาหารทุกวันนี้ก็ทำให้เกิดอาการฟันผุได้หรือกลิ่นปากกันได้นะครับแต่ตัวช่วยดีๆล่ะจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
ก็คือตัวนี้เลยนะฮะน้ำยาบ้วนปากเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่จะช่วยแก้อาการเหล่านี้ให้หายขึ้น แล้วก็อาการดีขึ้นด้วยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามี รีวิวนะครับจากผู้ที่ใช้จริง เพราะเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นปาก แล้วก็สุขภาพในช่องปาก เพราะว่าเขาต้องพบเจอลูกค้าบ่อยๆ แล้วก็มีการพูดคุยบ่อยๆ ปัญหาเลยทำให้เขาไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าพอมีอินเตอร์คลีนตัวนี้ทำให้เขามั่นใจมากยิ่งขึ้น
อืม
จะเป็นอย่างไรไปติดตามจากสกู๊ปนี้ครับ
ผมเป็น งานบริการก็คือเกี่ยวกับงานค้าขาย ทางด้านมือถือหรือว่าโทรคมนาคม ก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากเวลาคุยกับลูกค้า จะรู้สึกว่าไม่มั่นใจเพราะเรามีกลิ่นปากเวลาคุยเราก็จะต้องแบบ เซฟไม่กล้าพูด แต่พอมาวันหนึ่งผมได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นเกี่ยวกับสมุนไพร ซึ่งจะมีชื่อว่าอินเตอร์คลีน สมุนไพรตัวนี้ หรือว่าน้ำยาบ้วนปากตัวนี้นะครับมันจะทำให้ผมรู้สึกว่า ตอนแรกผมได้ยินแบรนด์ผมไม่เชื่อมั่น แต่ว่ามี อาจารย์คนหนึ่งได้ลองให้ผมมาใช้ทดลองครั้งแรกที่ใช้จะรู้สึกว่า มันทำให้เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายกับเราสอง คือน้ำยาบ้วนปากตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะดีมาก มันไม่เป็นการฆ่าเชื้อแต่มันเป็นการลดเชื้อแบคทีเรียในปาก หลังจากที่ครั้งแรกที่ผมใช้คือแปรงฟัน แปรงฟันเสร็จปุ๊บแล้วก็บ้วน ช่วงกลางคืนคืนแรกที่ผมใช้นะครับรู้สึกว่าพอตื่นเช้าขึ้นมา กลิ่นปากตอนเช้านี้ของผมเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากจากเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่ผมจะใช้ตื่นเช้ามาจะมีกลิ่นปากเยอะมากเลยนะครับแต่หลังจากใช้แล้วจะรู้สึกว่าน้ำยาตัวนี้ช่วยลดแบคทีเรียในปากและทำให้ผมมั่นใจกับการขายของหรือว่าเกี่ยวกับงานบริการในด้านการขายเวลาคุยกับลูกค้ามีความมั่นใจมากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่า มันสนุกแล้วก็มีมีความสุขในการค้าขายถ้าคุณเคยส่องกระจกแล้วก็อ้าปากดูด้านในเราจะเห็นเป็นคราบหรือว่ามีช่องฟันผุ ก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาเรื่องฟันด้านในเป็นฟันกรามด้านในสุดก็คือมันเริ่มผุ แล้วผมรู้สึกว่าเวลาเรากินน้ำเย็นหรือน้ำแข็งหรือว่าไอศครีมเราจะรู้สึกเสียวฟันแต่หลังจากการใช้ที่อินเตอร์คลีนนี้นะครับน้ำยาสมุนไพรตัวนี้ผมรู้สึกว่าการเสียวฟันมันจะลดลงแล้วถ้าคุณใช้มันบ่อยๆมันจะดีขึ้นและมันจะทำให้รู้สึกว่าการเสียวฟันนั้นลดลงไปเป็นสมุนไพรที่ ที่ทุกคนต้องลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่ผมใช้ที่เป็นเกี่ยวกับสมุนไพร ผมมีความรู้สึกว่ามันดีแล้วก็ดีมากผมอยากให้ทุกท่านได้ลองใช้ดูให้เปิดใจถ้าท่านเห็นหรือว่าถ้าทุกคนเห็นน้ำยาบ้วนปากท่าน ไม่กล้าเพราะว่ามันมันเป็นน้ำยาที่สีมันไม่มันไม่ไม่ไม่สมควรที่เราจะเอาเข้าปาก แต่พอเราใช้แล้วเราจะรู้สึกว่ามันทำให้ปากเราสะอาดลมหายใจเราสดชื่น ลองดูนะครับอินเตอร์คลีนเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านลอง
นี่นี่ก็คือบทสัมภาษณ์จากผู้ใช้งานจริงนะครับ
อ่า คุณหนึ่งนี่เองคุณหนึ่งเขาขายโทรศัพท์มือถือเขาบอกเวลาเขาพูดคุยกับลูกค้านี่เขาก็อ้อมแอมอ้อมแอมไม่กล้าพูดหลังจากเขาได้เจออินเตอร์คลีนตัวนี้นะคะโหตอนนี้สบายและมั่นใจมากขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอินเตอร์คลีนตัวนี้นะคะช่วยลดกลิ่นปากค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นปากเนี่ยนะคะจะช่วยได้ดีแล้วก็พวกเศษอาหารต่างๆที่มันทำให้เกิดฟันผุ
ครับ อืม ใช่แล้ว อืม ใช่
พวกเชื้อสเตปโตคอคคัสนะคะ
ที่มันแบบว่าฝังอยู่ตามซอกฟันต่างๆ
ใช
หรือว่าซอกเห่งือกที่อยู่ลึกๆนะครับ ที่ขนแปรงไม่สามารถไปถึง แต่ว่าอินเตอร์คลีนตัวนี้แหละสามารถที่จะทำการดูดแบคทีเรียตรงนั้น หรือว่าสิ่งสกปรกพวกนั้นออกมาได้นะครับ ด้วยแบบเดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วย คือภาพก่อนใช้งานเนี่ยจะเป็น
อืม
จะเป็นสีนวลๆแบบนี้เลยฮะ สีนวลๆแบบสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่มีการบ้วนออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือเนี่ยเดี๋ยวภาพเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานขึ้นขึ้นขึ้นภาพให้ดูนะฮะ
ค่ะ
คือสีจะนวลๆสวยๆแบบนี้เลย
อืม
น้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะครับ แต่พอหลังจากที่มีการบ้วนไป สามสิบถึงหนึ่ง
ค่ะ
นาทีเนี่ย สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เห็นผลชัดเจนเลยคือ เขาจะทำการดูดแบคทีเรียและคราบสิ่งสกืปรกออกมาเป็นแบบนี้เลย
อ ม เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าเก็บเอาไว้นะคะคราบแบคทีเรียต่างๆที่มันค้างคาอยู่ในปากเราเอาคุณผู้ชมก็บอกเอาคุณฉันก็แปรงฟันแล้วดิฉันก็แปรงสองเวลาดิฉันก็ใช้ไหมขัดฟันแล้วแต่ทำไมล่ะคุณผู้ชมต้องถามตัวเองว่าทำไมปัญหากลิ่นปากก็ยังเกิดไปหาคุณหมอทีไรฟันก็ยังผุเพราะเนี่ยแหละค่ะมันทำความสะอาดไม่ได้อย่างหมดจดดังนั้นนะคะเจ้าอินเตอร์คลีนตัวนี้เขามีสมุนไพรสามตัวที่จะช่วยลดแบคทีเรียนะคะโดยเฉพาะการพลูนะคะอันนี้เป็นยืนหนึ่งเลยเป็นพระเอกของงานนี้เลยนะคะที่จะช่วยลดแบคทีเรียทั้งหลายที่อยู่ในช่องปากนะคะรวมถึงดอกพิกุลนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีใบสะระแหน่ด้วยนะคะสามตัวนี้ผสมผสานกันอย่างอ่อนโยนแต่เป็นสมุนไพรที่ต้องบอกว่าเข้มข้นมาก
ครับ อืม ครับ ใช่ อืม ใช่แล้ว ถูกต้องเป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สกัดมาอย่างดีพิถีพิถันนะครับเพื่อดึงสรรพคุณดีๆเนี่ยของ
ๆใช่ค่ะ
สาม ตัวนี้นะออกมาให้กับคุณผู้ชมได้ใช้กันแน่นอนว่าพอหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยจะทำให้รากฟันแข็งแรงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารากฟันที่อยู่ในลึกลงไปในเหงือกเนี่ยคือ
อืม
สองในสาม ของเนื้อฟันเลยนะ เพราะฉะนั้นเองเวลาที่แบคทีเรียเข้าไปนะครับหรือสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในตามซอกฟันต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แปรงสีฟันไม่สามารถที่จะช่วยได้แต่ตัวนี้แหละสามารถที่จะจัดการในการดึงดูดออกมาได้นะครับและสรรพคุณของการพูนอกจากจะทำให้ฟันแข็งแรงแล้วเนี่ยเขายังสามารถลดอาการปวดนะแล้วก็รักษาแผลในช่องปากได้ด้วย
อืม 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 อ่า ใครที่ปวดฟันอันนี้แนะนำเลยนะคะต้องติดเอาไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านคือปวดฟันเมื่อไหร่เวลามันไม่เลือกเวลาบางทีไปปวดเอาตีหนึ่งตีสองแบบนี้ทานยาก็ไม่หายทรมานมากๆนี่แหละค่ะใช้อินเตอร์คลีนตัวนี้นะคะ
ครับ อืม
อมเข้าไว้ อมไว้นานๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ห้า นาทีขึ้นไป บางคนถ้ายังอ่ามันปวดหนักมากๆก็อมไปเลย สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะมันจะช่วยลดอาการปวดฟันได้อย่างชะงักงันเลยทีเดียวอันนี้ต้องลองด้วยตัวเองนะคะ
ได้ ใช่แล้วนะครับ
เพราะว่าดิฉันอะเจอประสบการณ์จริงมาแล้วจากคุณพ่อคุณแม่ที่มีอาการปวดฟันนะคะ
เทสมาแล้ว
ส่วนใครที่เป็นพวกแผลร้อนใน โอ้โหทรมานนะ แผลร้อนใน
โอ้โหแสบ
ในช่องปาก โอ้ยทรมานจริงๆกินอะไรก็ลำบากพูดอะไรก็เจ็บ
กินอะไรก็ไม่ได้
ดังนั้นตัวนี้จะช่วยบรรเทาได้ดีเลยทีเดียวนะคะกับโปรโมชั่นสุดคุ้มวันนี้มี
ใช่แล้วครับ
สอง โปรด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
โปรใหญ่กับโปรเล็กค่ะ สุดคุ้มก็คือ สาม แถม สอง ราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาท แล้วก็โปรทดลองนะคะ เซ็ตเล็กก็คือ สอง แถม หนึ่ง ในราคาเพียง เจ็ดร้อย บาทเท่านั้น
ใช่แล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ก่อนได้เลยนะฮะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ นั่นเองนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เราจัดมาให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลย ใครที่สนใจอยากจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆที่ทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติแท้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ เอาไปใช้กันต้องบอกเลยว่า หนึ่ง ขวดเนี่ยใช้ได้คุ้มใช้ได้นานมากเหมือนกันนะครับ
คุ้มมาก
เพราะว่าวิธีการใช้คือเขาจะมีถ้วยถ้วยตวงนะฮะให้ด้วยนะครับ
นาน นิดเดียว ค่ะ
แล้วก็เทอินเตอร์คลีนเข้าไปครึ่งหนึ่งใส่น้ำเปล่าอีกครึ่งหนึ่งผสมกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลั้วปาก สามสิบวินาทีถึง
อ่า
หนึ่ง นาที หรือจะมากกว่านั้นก็ได้หรือบางคนอาจจะบอกว่างั้นขอเริ่มที่ครึ่งหนึ่งก่อนละกัน
ค่ะ ได้เลยไม่มีปัญหา
น้อยกว่านี้นิดนึงที่เหลือใส่น้ำก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ดิฉันไม่ผสมน้ำเลยนะคุณดิฉันใส่เข้าไปเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ตัวนี้นะ หลายคนอาจจะกลัวว่าอุ้ยรสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะแสบปากร้อนหรือเปล่า
อืม
ตัวนี้ไม่ได้แสบปากนะเขาเรียกว่าดูแลอย่างอ่อนโยน
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรแบบเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นไม่ได้แสบปากแสบร้อน
ใช่แล้ว
แต่พอหลังจากบ้วน คุณผู้ชมจะรู้สึกที่แตกต่างจริงๆนั่นก็คือ
รู้สึกถึงความสะอาดเลย
มันสะอาดรู้สึกปากโล่งมาก แล้ววันนี้อย่างเมื่อเช้าเงี้ยฉันบ้วนมาดิฉันมั่นใจแล้วที่จะคุยกับใคร เพราะว่าปากของเราจะโล่งสะอาดไปทั้งวันเลยทีเดียวนะคะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นปากต้องลองเลยนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ซื้อ สาม ขวด แถมไปเลย สอง ขวดนะครับ กับอีกหนึ่งโปรโมชั่นคือซื้อ สอง